คลิปนี้เป็นการบันทึกรายการค้านะคะของวันที่ 5 มกราค่ะ ก็คือออกใบเสร็จรับเงินนะคะ เพื่อรับชำระ invoice ของขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง 99801 จากบริษัท Line and Sound จำกัด ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทยสาขาพระราม 4 ค่ะ เลขที่นะคะ 4481234 ค่ะ ลงวันที่ 15 มกราคม 58 รับชำระเต็มจำนวนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไปที่เมนูหลักค่ะ เลือกระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้านะคะ ใบเสร็จรับเงินสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร 0001 ค่ะ ใบเสร็จรับเงินค่าสินค้ากดโอเคค่ะ ยังไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงของเราก็คือ 99801 ค่ะ วันที่นะคะ 05/01/58 ค่ะ ลูกค้ารหัสกดจุด Enter ค่ะ เลือกบริษัท Line and Sound จำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ ชื่อในรายการภาษีจะใช้ชื่อภาษาไทยกด Yes ค่ะ ต่อไปค่ะ ที่ท้ายนะคะ กดจุด Enter ค่ะ เลือก SI ค่ะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ค่ะ กดเลือกค่ะ แล้วก็เล่มกดจุด Enter ค่ะ ขายเชื่อสินค้ากดเลือกค่ะ เลขที่กดจุด Enter ค่ะ ติ๊กตรงข้างหน้านะคะ ให้เป็นเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ แล้วก็ไปที่รายการรับค่ะ กดจุด Enter ค่ะ ประเภทเอกสารธนาคารนะคะ กดจุด Enter ค่ะ เลือก CL ค่ะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น ก็เลขที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตนะคะ 4481234 Enter ค่ะ ระบบก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้นะคะ รหัสธนาคารของเช็ค KTB ค่ะ Enter ค่ะ ก็คือกรุงไทยนะคะ สาขานะคะ พระราม 4 ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มูลค่าของเราก็คือ 55,000 ค่ะ อันนี้กด F10 Save ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้บันทึกนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ ลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ก็คือเดบิตเช็ครับรอนำฝาก 55,000 เครดิตลูกหนี้การค้า 55,000 กด F10 บันทึกค่ะ อันนี้เราก็พิมพ์เพื่อดูใบเอกสารนะคะ กดโอเคค่ะ พิมพ์เฉพาะใบเสร็จค่ะ กดปริ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นใบเสร็จรับเงินนะคะ จำนวนเงินก็ 55,000 ค่ะ อันนี้เรากด Escape ออกได้เลยค่ะ อันนี้เราไม่บันทึกต่อเรากด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ Escape ออกค่ะ จบแล้วค่ะ